กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนลง mod furniture นะครับ อย่างเก้าอี้ก็นั่งได้อะเราต้องเข้าไปที่ Play Store ก่อน Play Store แต่สำหรับใครนะครับ ที่ยังไง ไม่รู้คำว่า furniture นะ เดี๋ยวให้พิมพ์ตามทำตามพิมพ์ตามผมนะครับมา ต้องเข้าไปใน Play Store ก่อน พิมพ์ว่า add on for Minecraft อันนี้เลยนะครับ นี่ พิมพ์ไป add on ก็ได้ครับ นี่ add on เข้าไป อันแรกครับ ดาวน์โหลดเข้ามาเลยนะ ไปที่ Search แล้วก็พิมพ์ตามผมนะครับ หรือไม่ก็เลื่อนมาตรงนี้ แล้วก็กดคำว่า furniture เข้าไปเลยก็ได้นะ มันก็จะพิมพ์ให้เลย แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่เห็นนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมสอนพิมพ์ กดไปที่ Search นะเริ่มใหม่เลย เดี๋ยวตามไม่ทันอะไรเนี่ย มาตรงนี้เข้ามานะครับ กดไปข้างล่างนี่ ข้างล่างนะครับ มันจะมี 4 อัน กดไปที่ Search อันที่ 3 นะครับ แล้วไปที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ และไปที่ Search แล้วก็พิมพ์ว่า F นะครับ ตามไม่ทันนะครับ U R N I T U R E นะครับ Search ไปเลย แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ขึ้นมานะครับ กดอันแรกเข้าไปเลยครับ นี่ แล้วก็ Install Behavior Pack Resource Pack เดี๋ยวเดี๋ยวครับ แป๊บหนึ่ง แล้วก็กด มันจะมีสีส้มสองอันใช่ไหมครับ กดอันแรกเป็น Behavior Pack กดเข้าไปแล้วมันก็จะโหลดเป็นอันนี้สีน้ำเงินนะครับ กด Install Behavior Pack ส่วนอันที่สองสีมันเป็นสีส้มนะครับ ตอนแรกกดเข้าไปอันที่สองแล้วก็มันก็จะโหลดกลายเป็น Install Resource Pack นะครับ ก็กดเข้าไปแล้วมันก็จะโหลดไปที่ตัว Minecraft ของเรานะครับ ผมมี Minecraft 2 ตัว ตัวนี้เป็นMinecraft Beta 1.16 นะครับ ส่วนตัวนี้นี่นะครับ เป็น 1.14.60 นะครับ เผื่อผมไปเล่นใน 1.14 ครับ นี่ ผมเข้ามาแล้วดูนะ 1.14.60 นะครับ กด Play นี่นี่นี่ผมมี friend เยอะเลยนะครับนี่ เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันนะ Create new add friend มานะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมด Creative นะ เราต้องใส่ Resource Pack นี่ มันจะขึ้นมา Furniture Craft Texture ใส่เข้าไป Behavior Pack ก็ใส่ Furniture Craft Behavior นะครับ กดเข้าไป ถ้าได้ยินเสียงปื๊ดปื๊ดปื๊ดของน้องผมเองนะครับ กวน นี่แป๊บหนึ่งนะ นี่นี่นี่เข้ามาแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งผมปรับมุมมองก่อน เมื่อกี้พอดีไปดูไปลองอะไรนะ ลองลงดูครับ มาได้เฉยก็มาสอนท่านผู้ชมนะ นี่เป็นไงครับตอนแรกนะ เราเข้ามาจะเป็นประมาณนี้เลยนะ โลกของทุกคนอ่ะ จะเป็นแบบของตัวเองนะ ไม่ใช่แบบผมนะ แบบเข้ามาเอ้าไม่ใช่แบบพี่ทำไม ไม่ใช่นะ ของทุกคนอยู่แล้ว แต่เราต้องเข้ามาตรงนี้ ไปที่ตรงเนี้ย ไปตรงไก่ ไปตรงไข่อะครับ นี่ มีเพียบเลยอะผมสาธิตก่อนนะ สาธิตเอาตัวไหนดี นี่นะ ผมวางนี่ไป กดรูเลตนี่ ไม่เชื่อนะครับ ดู ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ เป็นของน้องผมเอง มากวนนะ นี่ เป็นไง เหมาะกับชุดผมเลย งออุ้ยขยับได้ด้วย โอ้โห ดูสิครับ เจ๋งขนาดไหน เราต้องกดแบบกระโดดนะคะ มันถึงจะอยู่งอเป็นไง โคตรดีเลยครับ โอ้โห มา ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ แต่ตัวนี้มันไม่ได้นะครับ มันได้แค่เป็นพวกตกแต่งเฉยๆ แต่มันก็สวยนะไม่ได้สวยมาก ไม่ใช่สี ไม่ได้กากอะไรมาก นี่ อันนี้จะเป็นพวก Minecraft Windows 10 นะ อันนี้ X อันนี้น่าจะเป็นอะไร Furniture Craft X MCPEDL นะครับ นะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นช่องของคนสร้างนะครับ ไปติดตามก็ได้นะ อาจจะสนุกก็ได้นะครับ เขาอาจจะสร้างพวก furniture อะไรแบบนี้ นี่เดี๋ยวผมทำแบบนี้ก่อน แป๊บนึง อึ๊บ โอเค สีไม่ค่อยชอบเลยว่ะขยับมาฟึบโอเค นี่นี่นี่มันจะสุ่มสีนะ นี่ มันจะสุ่มสีนะครับ นี่ สีหลายสีมากพี่ ไม่ใช่สีน้อง พี่ๆน้องๆนะครับ ดูสีหลายสีมาก เดี๋ยวผมไปรีวิวข้างนอกนะครับ น้องผมชอบกวน แป๊บนึงนะครับ เพียบเลย ท่านผู้ชม เงียบเงียบได้ไหม นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอามาหลายอันเลยนะครับ นี่ ไปตัวลองเอาโซฟาตัวนี้มาดูนะ นี่ สุ่มสีเหมือนกัน เรากด sit down ว้าว ไม่เชื่อ ก็เหมือนเดิมนะครับ กับเก้าอี้เลื่อนตัวนั้นนะ นี่ นั่งได้เหมือนกันนะ โคตรเจ๋งเลยครับ ดีจริงๆ เมื่อกี้ผมกำลังจะไปตอนนี้กับเกือบจะไปกด Save and Quit แล้วนะครับเนี่ย ว่าเยอะเกินไปตีออกก่อน เยอะเกิน เยอะเกิน ตัวนี้มันมีชีวิตนะครับ ตียากจังวะ ตี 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 เออ เก็บมาไว้บ้าง มีพื้นที่ให้ตัวอื่นบ้าง เอาตีไม่ได้นะ โอเค นี่ นี่ เอ้ย เฮ้ย นี่ นี่ โอ๊ย ตี เออ ตี ตี โอเค ผมได้มันต้อง 26 อัน เก็บไปก่อนนะ ต่อไปเป็นคอมตัวนี้ละกันนะ ผมไม่ได้เล่นอะไรมากนะ ตอนที่โหลดมาใหม่ ลองเอาไม้มาดูนะ ทำเป็นโต๊ะแบบนี้ ว้าว อุ้ย ดูโคตรสวยเลยทุกคน แป๊บหนึ่งผมปรับซูมได้ไหม ทุกคนพอรู้ไหมครับว่าปรับซูมเป็นยังไง ไม่เป็นวะ ใช่เหรอ 360 เหมือนเดิม เป็นอะไรผมก็อ่านไม่ออก นี่ ก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะ ก็ เฮ้ย อุ้ย โคตรสวยเลยทุกคน มันซูมขึ้นปะนี่ โอ้โห ดูตรงขยับครับ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะ ผมไปปรับเหมือนเดิมก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ใช้ได้อยู่ นี่ นี่ เป็นไงครับ เดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้นะ หรือว่ารีวิวอีก รีวิวอีกก็ได้นะ เอาสักตัวไหนดี นี่ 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 ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็นั่งได้นะ นี่ นี่นะ กดมาตรงนี้ กดโรเลต นอด ดังได้ งอ เดี๋ยวผมปรับแป๊บนึง ก็สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe แป๊บหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย กด Like กด Share ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย